พาหมาแตงโมไปซื้อขนม ส้ม สมมึงกะยางเร็วๆนะ เอา นี่สิพากูไปใส่ อีโม พากูนำ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแลนไปทางเลยนั่น แลนไปทางเด้อ พ่นพ่นพ่นแวะเขานู่นร้านนู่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 น ไป เขาเขา เขาโรงพยาบาล ไปซื้อขนมเร็วเร็ว มาทั้งทีมาทั้งทีมานี่มานี่หมอหมอหมอแตงโม มานี่มานี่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  มามา มาเข้าไปมาทางนี้มานี่ ซื้อขนมเร็ว ซื้อขนม คุณหมอจ๋าเปิดให้แตงโมนะจ้า หมอจ๋าก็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  เอาเอาเอา พี่ประตูเขาเปิดทางนี้เขาเปิดทางนี้มานี่ มา มาค่ะ มาค่ะคนดี ยางยางไปผุ่นเอายางยางไป มาทางนี้ เอายางเลือกเบิ้ง เลือกเบิ้งเร็ว แตงโมจะเอายาง เอานั่นบ่ มึงอย่าเอาแพงนะ กูมีเงินเศร้าบาทมึงอย่าเอาแพงเด้อ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มา เอาอย่าง อันนั้นมันของแมวบ่แม่นของมึง มานี่ค่ะ ป้าป้า ไปสำรวจทั้งอยู่ทั้งมีหยังเนี่ย อันนี้ ยังโอ้ยขึ้น ขึ้นเร็ว ไปเอากระดูกใหญ่เทิงไป เร็ว โอ้ยอีสมมึงกับพากูขึ้นที่เรา เอาเอา เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาอย่าง มึง มึงโมมึงอย่าคิดสั้นนะ แตงโมจะไม่คิดสั้นนะคะ เอาเบิ้งมีรถอหย่างเนี่ย นี่นะคะ ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย คราบหินปูนนะคะช่วยทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะแตงโมจะได้ไม่ปากเน่าอีกแล้วนะคะ แตงโมจะได้ไม่เหม็นเน่าแล้วนะคะ จักบาทวะ อันนี้จักบาท อันนี้อันหนึ่ง เอาหาอย่าง หาอย่างสำรวจ สำรวจเบิงสำรวจเบิง ไปไปลงไปทางล่างมา มาลงไปทางล่างเร็วมานี่ มาลงมาทางล่าง มาค่ะยางค่ะ ลงบันไดค่ะ เอายาง ยางทั่ว เฮ้ย ยางอุ้งเฮ็ดหยัง ลงมา นี่หยังบ่กล้าลงอ่ะฮะ เอาลงก่อนก็ได้เอา มาเอา เออเออแล่นแล่น เห็นไหม คุณพี่คนสวยเรียกแตงโม เอาเอาอย่าง เอาอีกอันหนึ่ง กระดูกเหลี่ยมๆกระดูกเหลี่ยมๆแตงโมอยู่ใส่วะนี่นี่นี่ นี่นี่
อ้าวโม โม โมมา
นี่ รู้จักไหมรู้จักกันไหม รู้จักค่ะ
เดินไปซื้อไก่ทีไรก็เดินตามตลอด มาขอไก่
<laughs> ไปจ่ายเงินพร้อม ไปไปจ่ายเงิน เอา ไม่รู้จักนั่นน่ะไม่รู้จักนะ <laughs> รู้ไหมว่าพี่เป็นใครอ่ะ วิ่งตามทุกคนเลย มามามา จ่ายตังค่ะจ่ายตัง จ่ายตังนะคะเอาตังเอาตังมา ตังมาเร็วเร็ว
มากับแมวหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราคิดเงินพร้อมแมวเนาะ
ไหนคะ
แมวโกโก้ใช่ไหม
ไม่ค่ะคนละ คนละ